สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาชมนะครับ พระสมเด็จ คะแนนแพพันปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ องค์นี้เป็นปิดทองในพิมพ์นะครับ นี่พระสวยๆเดิมๆครับ คะแนนแพพันรุ่นยอดนิยมของ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ ลักษณะพระด้านในนะครับ นี่ครับเป็นองค์สมเด็จเล็กๆนะครับ นี่ครับติดคมชัดครับ ซุ้มนะครับ สูงลอยนูนครับ มีมิตินะครับ ด้านหลังก็ เป็นหลังยันพุทธซ้อนครับ ส่วนขอบนะครับ ค่อนข้างจะ หนานะครับ นี่ครับ มีทองคำเปลวติด อยู่ในพิมพ์ด้วยนะครับ นี่นี่ก็เป็นด้านล่างครับ แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งข้างครับ ก็พอมี ทองคำติดอยู่ให้เห็นนะครับ เรามาดู ลักษณะพระ ด้านในกันดีกว่าครับ ว่าความสวยงามขององค์พระจะเป็นอย่างไรนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ นี่เนื้อหามวลสารพระนะครับนี่ ติด คมชัดนะครับ ที่ผมบอกเอาไว้ครับนี่องค์พระสูงลอยนูนนะครับ พระ สวยๆเดิมๆครับ ทองในพิมพ์ต้องเป็นคราบแบบนี้นะครับนี่ ทองเก่านะครับ ติดในพิมพ์แบบนี้นะครับนี่ สังเกตบริเวณตรง เข่าทางด้านขวานะครับ จะมีเนื้อเกินมาเล็กน้อยนะครับนี่ ถ้าใครเห็นก็ช่วยพิมพ์คำว่าเห็นให้ผมหน่อยนะครับ นี่บริเวณตรงกลางจอตรงนี้นะครับนี่ นี่ เห็นไหมครับ ความสวยงามของพิมพ์พระเนื้อพระด้านในนะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังยังมีทองคำเปลวติดอยู่ในพิมพ์นะครับนี่ครับ หลังยันพุทธซ้อนครับร่องยัน ติดชัดนะครับนี่ ขอบพระตรงนี้ครับต้องเรียบร้อยนะครับ นี่ไม่อืดไม่บวมนะครับ นี่ขอบ พระนะครับจะต้องเรียบร้อยแบบนี้นะครับนี่ พระจะไม่อืดไม่บวมนะครับ ดูขอบด้านบนกันบ้างนะครับนี่ ขอบด้านบนซูมใกล้ๆก็เห็นไหมครับนี่จะมี รอยตัดครับเป็นเส้นๆนะครับ บังคับพิมพ์นะครับนี่ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับทองติดอยู่ในพิมพ์ครับนี่ด้านล่างนะครับ เห็นว่าจะมีเป็นเส้นๆนะครับ ด้านนี้ก็ติดชัดนะครับนี่ เส้นบล็อกเส้นพิมพ์พวกนี้ครับนี่ครับ ดู ด้านหน้าอีกทีนะครับนี่ครับจดจำแม่นๆนะครับพิมพ์พระนะครับ เสียนนะครับจะเป็นเหมือนหยดน้ำนะครับนี่พระเกศติด ชิดซุ้มครับ ร่องแขนลึกนะครับนี่แขนจะ ล่ำนะครับนี่ เท่ากัน ทั้งสองด้านนะครับนี่ท่อนแขนด้านบนท่อนแขนด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่านี่นิ่งๆแล้วแบบนี้ นี่ สวยๆงามๆแบบนี้ครับ นี่องค์นี้ถือว่า สวยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดครับมีพระเครื่องอย่างนี้ครับอยากจะให้ผม ดูให้ก็สามารถคอนแทคเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ